ขอหน่อยนะผมว่าผมก็แน่นเหนียวอยู่นะผมแบบแน่นหนาอยู่นะที่แบบว่าปกป้องไว้ได้นะ ขออนุญาตกอดอกเลยเอาเรื่องจริง เฮ้ยหนึ่งวิไปแล้วจัดไหนดีเนี่ย เอานี่เลยครับ เอ้า เฮ้ยฐานมันล็อกเองเหรอ เอาละฐานผมโดนจ้องละไอ้นี่มาจากโกการ์เด้นแน่นอน เนี่ยมองตัวนี้ซะด้วยโอ้พร้อมขโมยอ่ะให้ให้หยิบให้หยิบก่อนเลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยืนดูตรงนี้แหละ หยิบเลยหยิบเลย ตบซะ ตบซะเกี้ยงกระเด็นหมด <laughs> ชิวอ่ะพี่แบบ พี่ใจดีนี่อ่ะเอ๊ะเอ๊ะ เนียนเหรอมันไม่เนียนนะนี่แบบยืนให้ขโมยเลยนะแต่แบบ ก็ไม่มีใครสามารถขโมยผมได้ตอนนี้ผมมีได้ไอ้ก้ามมาตัวหนึ่งแล้วไอ้ตัวนี้นะ จะเอาให้ได้ใช่ไหมตัวสี่สิบล้านเนี่ยได้เลยหยิบไปเลยหยิบไปเลยหยิบไปหยิบไปหยิบไปเลยหยิบไปเลย หยิบได้เหรอหยิบได้เอาไปเลยเนี่ยผมเปิดฐานกว้างเลยนะอ่ะไม่ล็อกเลยน้อง